สบายดีพี่น้องสบายดีเอฟซีชูคุขกนเด้อพี่น้องวันนี้มาพบปะกับสองบ๊อบบี้ไซด์เพื่อเก่าเนาะพี่น้องวันนี้บ๊อบบี้สิมาอัปเดตเพื่อนหน้าซาวหน้าซาวนนท์นว่าเห็ดไปรอหดใช่เลยพราะว่าคลิปเพื่อนหน้าซาวนนท์นีแต่ปีใหม่ถ่ายเนาะเวลาเพิ่นออกมาบ๊อบบี้ให้เพิ่นถ่ายนะบ๊อบบี้ให้เพิ่นรี่เพื่อนเอียงใหเลยบ๊อบบี้บัดดิคอยถ่ายเพื่อนหน้าซาวนนท์นาะพี่น้อง มีบวอบี left left ่มาอัปเดตเพื่อนสาวนุ่นเพื่อนสาวนุ่นหัวซาเดีวบนส่วนน้องบ๊อื่ีมันส่วนรุ่มาจากพี่น้องบ่าปี่อยู่ในร่มรกมีว่าบีซมาเบาเอฟซีพันทามเนาะเอฟซีพันธามหานองก็พอแต่ว่าเมือนีนปี่หม่เพื่อนไปภารกิจของเพอนกัอเพื่อนไปไปหน้าอ่ะนะไปหน้าก็ม่คอยแต่ก ผุ้จอยปีใหม่ไปหน้าไปหน้าบ่อบดีก็มาบาทชวนกับหน้าสาวสองคดเ๊าบดีน้องมาแบ่งครึ่งนะเพราะว่าเขามาดําเนินการเพือนหน้าสาวว่าท่านเดียวพี่น้องก็เรื่องบ่อยค่อยเห็นคอยถ่ายคลิปน้องกันเนาะเหมือนในบ๊อบดีซื้อมาอัปเดตเทือดท่านเดี่เนาะแต่ว่าทซืมาเบาเรื่องน้องก็พอก่อนสิตอบในคลิปนี้ด้วยนาะพี่น้องอันนั้นน้องหันผอวหันไปอันนั้นเนาะ พอไปกรุงเทพทำงานหาเงนอนเม่กับปสาไปอยู่ไปกรุงเทพแล้วพ่อปีกไปทำงานอยู่ไทยแล้วแต่กับเม่พ่อปีกกับานะซาวเดี่วเพื่อนเม่พ่อปีกประมาณึ้นพร้อมกันธนา้าวกับทาวัสแต่ก็ทาวบัสมัดไก่กับไปเนาะเพื่อนแล้วซํำได้กับป้าใบก่อนตีหนาคอยเห็ดได้ประมาณนี้แหละ่วมาเดือนน้องพ่อบีก มือมือวานจาันเมืองอาทิตนี่แต่พี่นอ้องบ๊อบบี้ไปก็แบบเสาหนุนไปเบิดมือพี่นอ้องไปไปไปเหยียบมากเลยว่าไปเหยียบนะ่กับโบห็นเขาใหญ่จอน,นี่ไปบนใหม่เลยเนาะพี่นอ้องตะกี้เพิ่นอยู่บางยอเนี่ยอบบยุคพวกบางยอเออกระซัมมาคุกในพี่นอ้องเขาเอาไปหันเนาะพี่นอ้องอยู่บางยอไปกับยู่คุ้มคังเพิ่นเลยพี่น้อง บอบี่กับเปิ้ตัวอีตันอีตอัวนีตัวเนาะตอนบอบี่ไปส่งเขาส่งยังมือว่านจันทนะพี่น้องเปิ้นอันนั้นคนที่เขาถือคั้งหันนนั่แหละอันนั้นยนะังว่าถือคัง้งหันเขาว่าเจ้าสิไปบ้าใหญ่ยนอะมากเต็มนะนะมานาคุ้มคนะั้งเลยนาที่เพนะิ่นก็เจ้าคั้งหนักโถดไปเจ้าเขาอันยังไปส่งอยากไปเยี่ยบนะพี่น้องกระซองแล้วมันเป็นกัมเพง,งกระซองสามสัน,นผดับพี่น้องเพิ่นกะ บ่หูนั่เพิ่น้องมาเพิดเนี้ยบ่ปีกกบ่จักดอกแต่ว่าซองเมืองเลยพี่น้องพวกนักโตกสิสิได้ออกมาฮะซองเมืองว่าเอื้อยน้องกูสิมาบ่เด้อจังไรเนี่ยบ่ปีก็เห็นป้ามันกะค้ามมาขู่มันกะเนาะนาดกทั้งนาดกทั้งเป็นเนาะพี่น้องนานาดกบนดินแตเด้อคุกบ่ปีกก็เด้อบ่ได้เจอกันกับน้องเนาะไปทาแต่เสาจนข้ามบ่ได้เจอกันกับน้องเขาใหญ่้องไปบ่อนอื่นไปบ่อนเมืองปทุมพร บโมเมนเมืองปทุมพรนะเมืองอัไนน์เมนเม่นเมืองปทุมพรเมืองพ่นทองเม่นอะไรพี่น้องเมืองพ่นทองโมเมนเมืองปทุมพรเนอเมืองพ่นทองทางไปซองเมฆต่อเขตพี่น้องที่เขาเอาเอาเอาหน่องขอดไปฮะเอาจนหิไปค่เนี่ยเข้าไปพ่นทางเมืองพ่นทองพี่น้องเข้าไปบอลไม่เนี่ยข้าวยายมากกะปูหูว่าข้าวยายก็เด้อ เขาที่แบบว่าซื้อ,อยังต้องกินไปใหนน้องเสียไปผาให้น้องแมาว่าข้าจาับอะจุกมีมีหอยจุกเอามาหลังจากที่เข้าไปเสนอเอาคืนนะเพระาะว่าเข้ามาได้ไปผาไ้ตัวเองหมาว่าแบบไปไกลีกน,น้ป้อนหายโมเมนต์ตำรวจข้าจัก็มาเอาสงสัยจะไครนะจุกเอาเนาะจุกเอากับเอากับบักได้ได้แต่ขยาใหญ่แปะนั้น ไปเมืองพืนทองพี่น้องแต่ได้ไปโอกาสมาสิได้โอกาสหมาจังสิไปหาเพิ่นทับทางไปสองเมตรพวกเมืองบาดนั้นบาดว่าปีเอิญยังวะภูเขาคู่ไอ้เ่บ่าปีเอิบ่ามาถึงก็ขอโทษเด้อภูเขาคู่ไอ้เนี่พี่น้องพูดอยู่เมืองบาดะไรอยู่เมืองยังวะเดิมเด้อ เมืองพุนทองพี่น้องอยู่เมืองพุนทอกไงทางไปส่งมีกตอเขตเด้อพี่น้องน้องวับบีผเข้าวใหญ่ไปได้พี่น้องเพื่อนอยากออกแบบเพื่อนมาเป็นบ้าบ้าเพื่อนอยากออกแต่ก็ยังเด่นเดือยยังอยู่พี่น้องอีกแจ้งมาแกได้เห็นเพื่อนกันสบด้มาบ้านเพื่อนเสียอยู่กับอ่าวประมาณนี่ยไปเป็นตีต้นตีต้นอยู่คนอยู่ในนี่บอลคุ้มค้างของเจ้าหน้าทีเพื่อนเนี่ยเป็นตีต้นแห้งแห้งจนน้ำตาสิได้ ในใจตื่นเต้นโอ้เสียใจเจอหนองเสียใจเจอหนองนะบ่ปีบ่ไดีเจอหนองตั้งแต่ปีใหม่รือว่าสงการเดือนที่หนึ่งบอปีบ่ไเด้เจอกันบ่ปีไปกรุงเทพคนเดียวไปก็พี่บอมส่วนั่นเดี่ยวไปหนองมาพอดีกะเอาไปเอาไปเลื่อข้าเจ้าเจ้าหน้าที่เข้ามาเอาก็เลบ่ไบริหูบ่เห็นสามารถเจอกันตอนไหนอันนี้

น้องอุดน่องพี่น้องพันมาเห็ดเนยันกระพรอะ่ะไปสุกเพินเพ่นชื่นแต้มเพื่อนอาดอ๊องเพิ่นได้เสยนี่ก็คือจางข้าจ้ามากก็อันนั้นนี่ยังปะประมาณเก่าละพี่น้องนี่ก็ทำยินไม่แต่ขานะมากมากก่อ จ่างก็เขาเอื้อมานเขาเก่านแล้วก็อันนี้เนี่ยมันส้านุ่นได้ดิผมบอลยินบอลนี่เทากับคุณเขาจ่างเขานำเนาะคุณเขาจ่างเขานำจะเป็นหนุ่มเป็นด่างเนี่ยโบว่ามันได้จักเปอร์เซ็นต์นะได้จักเปอร์เซ็นต์นะอุดยก็หลายจักเปอร์เซ็นต์นะเท่านหลายเจักเปอร์เซ็นต์นะเท่านหัวใจวะ <laughs> ไม่ยังเป็นกรรมกรโน,รนอ,รอ,อ้บจักยเออบุจักสิเอาก็บุจานกนั่งเดือบเกาะบ่อนึงก็เท็ยทองบอนี่ก็ะหองนี่บ่มีขหองน้ำหองนะมี มันกรรมกรกับเบอรทัวร์มียนมาลูกพี่อันนั้นห้องนี้บ่มีห้องน้าห้องเงินี้ห้องหน้าเป็นกรรมกรกับอู้ว้าวขากอีนี่ก็มาอุดห้องนี้นชิมีห้องน้าแล้วว่นไหนจ้งประตูวะว่าห้องนี้แล้วว่าจ้งแต่หะจ้องจ้อทางเลยครับไปดีคือว่ามีอันนั้นวะ ของนี้โมโมโมขาดใจป็นไดแต่อันนี้เบาตัวนะหันน้ำมี่หองหองไปคะมีประตูหันประตูบ่ประตูห้องน้ำอู้้องน้ำต้นตัวโอ้แสดงว่าบะเละเหตุอยู่ไหนอีน้องเหตุอยู่ไนเอ้าคือมีประตูวันนี้ประตูห้องน้ำประตูห้องดีก็ประตูห้องน้ำไม่ได้ปวดขีปวดย่างเขาก็ออกไปออกข้างนี้เนาะ <Es at> <S <S เอาไปเนี่ยทางนีของน้ำชองหงนะจ๊ะเข้าใจหรือเปล่าวันเข้าใจก็ยังเนี่ยประเดี๋ยวก่อนจะเสิร์ฟใ <c oughs> หม่เดีเขาจหยาบเดีนะนี่เห็นกันขวนี่ก็ห้องน้เมื่อตะวันออกอ๋ออบอ๋อเนี่ยกันทักออกใครอยากไปรังผอยู่เนาะ บว so ่าเพื่อนได้เพื่อนได้ก็บตรงไในฝันพายอยู่นอกนะเดี๋ยวพื่อนงัดหน่อยก็บอค่อยบ้านนอนอึดถ่านแก๊สกับแพะมันก็เลยนะเออนะเน็ตก็ซ้ำนี่แต่ก็เทข้านเมือนแต่เนาะ ไปค่ะได้สดนใจติดต่ออยู่ังไทยกับไปเนาะไปไปว่าฟังทไทยนี่เคยไม่เคยไปเห็ดงานอยู่ไทยเนาะก็สางเงินแต่ว่าวุฒดอกก็โดมเ่ยเห็ดเป็นทุกอย่าง เฮ็ดตะกะติดเออสบายนี่นะนี่ก็เป็นหอมันสิเป็นอะไจังไร้านแต่ก็ปกัใจนี่แหละเพิ่งก็ตั้งกอด่ะสมหัากระม้อะารสองวัน ก็มากรปวดหัวแหงวะกอ้สำนกก่อนสำได้ต้นดินจนเมื่อยฮะกระเต็มเลนแกนแท้ๆเลนดุกนิวบลเลดบอนิวจะสำนึกลดบัจักสิบา นี่หัดจ,จ้างข้าหนำ้เสียดินเนี่ยัด้เสียเสาขึ้นเห็ดนาบ้านไปพักแต่ว่าฮะเป็นโดเป็นดาสร้างเพิ่นกับก่อเนาะพี่น้องาบิเสร็จท่านี่มันชิมีอันนั้นประตูแตว่าห้องนะเขายังโมท่านเข้าใจว่าเขาเชิยดยังไงอันนี้ก็น,นานาบ้านนาบ้านเราเนี่ย สนใจติดต่อคนใดเด้อเพิ่งเคยไปเห็นงานอยู่ทธายน้องพี่น้องเนาะบ้านซาโนนกระไดประมาณซามเนี่ยซามเนี่ยเด้อพี่น้องพอ้โหมาาืมาา่อผาเมื่พฝนมาเนี่โยโป้าหเฮ็ดกะเฮ็ด s w i ง่า,ามปุ่นน้อพี่น้องมันกระไดมันกระไดมีฝน,นเมื่อวานนีรสร้าง,งมันกระมาเฮ็ดแต่เมื่อหนึ่งเมื่อที่สองมาเนี่ วอได้มาอันน <fingers> uh ั้นก็ปีใหม่สักวอได้คอยไปถ่ายคลิปก็ปีใหม่พ่อปีกับมันใหญ่ใหญ่มันอยู่เพ <als> ื่อนเจอครองในน้องๆมันเลยเนี่ยเด็กเพื่อนสาวาพ่อปีก็ได้มาอัพเดทให้เบิรงเด้อเพื่อนสาวหนุพี่น้องจะเพิ่นเซตของน้าเมืองนั่นเดะเดี๋ยวพ่อปีสิพาไปเบิรงนของน้ำของน้าที่แบบว่าเนี่ยชืู้ๆน้ำเต้นเนี่ย

này bộ phô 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 ba mươi hai mẹ nạm tiền còn hiên mà cái này nữa còn hiên mà cái này nữa còn lại này thò bên này thò nạm cần sửa ông Đăng đang bạn cần cần sửa ông mã chẳng xí นี่ก็เฮือนแม่ภูเขานังบมานกับเศออกมาจังสีเป็นป่าเป็นยังบาปิดี้ามาเบิ่งตุ่นอันซะจะตุ่เนียงหนักมีเล่ามาปลูกกระอันบอกก็กกนมุมยุมใส่อันักกะงอกะกัดปดนะสวนเราอยู่ฟูเห็นมาสวนเรามีแต่น้ำ น้องเนี đ đ ่ยวก็มาหน้ำเด้อมเลยถ้าเป็นอะไรก็มาติดเลืองนะซับไปแบบดับดอกนี่ก็ห้องน้ำนี่ห้องน้ำห้องซ้องห้องกันขวดอยู่ไหนด้อยน่ะพี่น้องดับดอกคขเขาพ่มก่อนพี่น้องเลย พาไปลงสวนยังไงก่อนซะน,น,นีสวนโอ้ยสวนงามพุดธงามพุดอันนี้บ้านสวนโ้ยตักกระเตนกินก็เหม,มือนโอบเหมือนอ,อ,อือแล้วเดดเดดปาดหน่อยสไป เกินไปไปดีไปเอ้นไอีรุ่นอาหนำแข็งมาใส่นามให้สร้างเลยไปนี่บอบี้เศดเ็ดหุ้มขี้งัวเด้อพี่น้องบอบี้เศษหุ้มเอาเอาเอาจุดจี่มาแดงเนาะพี่น้องเนาะถฐานบังคิปมาแดงเด้อพี่น้องเด้อนี่ก็เพื่อนนะสาวนนท์ มันแหลดพี่น้องไอ้บอสปีก็เริ่มบดออกไปมัน<อ>เป็นดุเป็นด่างฮะสบายดีเอียงเป็นเทไรเถื่อนนะอืมจ่างมาทางป่าคือมันให้แดดเยอะพ่ะอแม่พี่น้องมันแดดจังไลยบ่ายสามนะเอียงอุดเไ็ดีกว่านะหว่อไอ้จีนี่แล้วมันยังแดดอยู่พ่อแม่พี่น้องฮะมองเนี่ยกับป้าเหมือน,นเช้ากเถอะแก่คมแขง็งเถอะแก่คมแห่งนี่ฮะมือนในทางระบบซีฟกุก โอ้ยเป็นเดี๋อี่้อไปบ่งหาำรวจง g โอ้ะด้เรื่องเนบ่ได้เรื่องนดพรเพื่อนอดีตด้เพื่อนิสด้ก่อนสำบัติจักอัพเดตทั้งนะโอเคยู่ไก่ผู้อีกเนาะ เป็นตำมวนแต่ยังไม่หมู่แต่ผู้หนึ่งเพื่อนภูเขาก็เฮื่อนนั่งนี่มันกไก่ๆนะท่านเห็นนะซรางนู่นหาเงินตั้งท่ายปีพี่น้องเป็นสิบกว่าปีอ่ะก็ห้ากระดาษซ้ำหาเงินยี่สิบกว่าปีได้สิมาสัมผัสหน่อยสบาย เป็นจังไดเี๋ยวสทายคลิปไปให้นว่าหนาเบิ่งเป็นจังไรเยอแห้งโคเกินไปบวยฟันไม่เยอะเลยเ่อยากไปอยู่น้ำเสียบ่เ่อยากไปอยู่น้ำหมองใสบ่มาอย่เฮนี้เหรอสารลำกูเบอยากไปอยู่น้ำหมองใสบ่ เป็นยังไงหูซุดเก่งไงอีต้นนะอีต้นมัน้เป็นยังงฮยังเห็นหมก้อนเยมาเลฮิตหังเอ้ยเดี๋จะไปที่รังหรือ <c oughs> นีแขาบไปช่วงขาชงหนาดอกจากมาทางปาก,กจะมาจากมานกเ <c oughs> น่อเน้ตัดออกหรือว่าเอียง <c oughs> ด้วไกูดำละนี่ได้พี่น้องมาบีแมาอัพเดทเทียนห้เบิรงซืุอๆเด้อพี่น้องแล้วก็สำหรับคลิปนี้ก็สุดบิดเพื่อนสำเนียงเ้อพี่น้องเอาไปเจอกันใหม่คลิปหน้าใครอยากกูเยังเนียงก็แชทมาได้แชทได้แล้วก็คอมเมนต์ได้เด้เขอบาพูดได้พี่น้องบ๊ายบาย